ฮัลโหล ฮึบฮึบ แวะมา ต่อจากอันนู้นเลยทีเดียว ทำไมเลือกฟิลเตอร์ไม่ได้ ไม่เป็นไร เลือกฟิลเตอร์ไม่ได้อ่ะ เนี่ย เนี่ย <laughs> สวัสดีค่ะแวะมาทักทายพูดคุยกันต่อกับแฟนๆ ใครไปดูไลฟ์ตะกี้มาบ้าง นี่ ขอบคุณนะคะ แวะมาเพราะว่าหนูก็เห็นว่าพร้อมแล้วทุกอย่างเซ็ตเรียบร้อยทุกอย่างแล้วก็มาพูดคุยกันเล็กน้อยละกัน เนอะ นี่ขอบคุณมากนะคะ คะแนนสูงมากๆเลย 71,000 กว่าๆจำตัวเลขไม่ได้ขออภัย นี่ แล้วก็ เอ๊ะ เครื่องหนูอยู่ไหนเครื่องอยู่นี่แป๊บนึงนะฮะ เราก็ คือเวลานั่งฟัง ก็ปกติก็ต้องนั่งเฉยๆนะ แต่ว่ารอบนี้เราก็ไหนๆอยู่บ้านเราก็เลย นั่งจดคะแนนไปเรื่อยๆด้วย ดูชื่อแล้วก็ดูว่าใครได้เท่าไหร่อะไรกันอย่างเงี้ย แล้วก็ นั่งพิมพ์ในโน้ตไป ขอบคุณมากๆนะคะ ดีใจมากๆ ได้มาถึงขนาดนี้เนี่ย เชอสบายมากนะทุกคน เชอโอเคกับมันมากๆเลย เจอ ขอบคุณมากนะคะ แต่ว่าก็นิดนึงเนาะ นิดเดียวก็เจ็บใจนิดนึงว่าโฮ้ยนิดเดียว แต่ว่าเราก็เข้าใจดีมากๆเลยว่ามันก็ดีแล้วในดีแบบของมันมากๆ ซึ่งเชอโอเคกับมันมากๆ แล้วก็ครั้งนี้มันก็สุดยอดมากเลยนะคะ ทุกคนพยายามกัน คะแนนก็ไม่น้อยนะ <laughs> เยอะมากๆอยู่ตรงนี้คือดีมากๆเลย เชอโอเคกับตรงนี้มากๆ รอลุ้นนิดเดียวแล้วว่าเฮ้ยเราจะได้เต้นเพลงอะไรเนอะรอติดตามของน้องเจนกันนะจ๊ะ ทุกคนโอเคกันใช่ไหมอ่ะ ทุกคนอย่าทักสิ เชอทำกระดุมหักไป เมื่อตอนนั่งไลฟ์อยู่แล้วก็ <laughs> มันหัก <laughs> เย้ บอกพี่สไตลิสต์แล้ว บอกพี่สไตลิสต์แล้ว พี่เขาบอกโอเคเขามีอันเปลี่ยนก็ไม่เป็นไรนะฮะ จริงๆชุดนี้เป็นค่อนข้างใส่ง่ายแหละ แต่ว่ามีปีเพิ่มมาของอันนี้นะคะ ของปีนี้ของเชอเนาะ แล้วก็เป็นชุดที่พอใส่ตัวนี้เริ่มมันจะถอดไม่ได้เลย เชอก็เลยใส่มายาวๆตั้งแต่เช้า อิซูจัง ฮักฮักโย ฮักฮัก อิซูจัง 頑張ってね。応援してますよ。CGM48 もおめでとうございます。お疲れ。うん、お疲れね。
ยาฮู อิซิจังนายาเข้ามาหาด้วย ใช่ค่ะ <laughs> ขอบคุณนะคะ ขอบคุณเหมือนกันนะ ยา เป็นไงบ้าง ไดเจ้าบุเนะอิซิจัง ไปแล้วเนี่ยเลย <laughs> ดีนะเข้ามาค่ะ เย่เย่เย่ขอบคุณมากๆเลย กอดกอดทุกคนเหมือนกัน ได้อยู่ โอเค Good luck ทุกคนเก่งมากนะคะ เพราะงานนี้เป็นอะไรที่เชอทำคนเดียวไม่ได้แน่ๆ วันนั้นก็เลย ขอบคุณทุกคนมากๆจริงๆはい、一緒に頑張りましょう。ね、いずちゃん。これからも。頑張ってね。ก็ทางนู้นก็น่าจะลำบากพอๆกันนะคะ ทั้ง CGM เพราะว่าเขายังไม่มีเจเตอร์ไลน์ แล้วก็มาเจอสถานการณ์แบบนี้ก็ยิ่ง ไม่มี พื้นที่ให้น้องได้แสดง ไม่มีพื้นที่ให้ฝึกกันเนาะ ก็เป็นกำลังใจให้ทาง CGM ด้วยนะฮะ <laughs> กาดกาดกาดทุกคนนะคะ I'm very happy นะ จริงๆ เพราะเรารู้สึกว่าเราได้ทำเต็มที่แล้ว แล้วทุกคนก็คือทำเต็มที่มากๆ แล้วพอเรา มีขึ้นไปมากกว่าเราอีกอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งก็แบบโหสุดยอด แต่ทีนี้ก็ไม่มีใครจะบอกได้ว่าเชอแบกวงต่อไปแล้ว เชอไม่ได้แบกวงนะจ๊ะน้องๆทุกคน ร่วมกันอยู่ดูแลกันมาโดยตลอดนะจ๊ะ เย้กัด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  ต้องบอกว่ามีความเจ็บใจฮะ มีความเจ็บใจไว้นิดนึง แต่ว่า ก็มีความสุข <laughs> เพราะว่าก็ขนาดนี้ก็หนูว่าโอ้โหมันก็สุดมากๆจริงๆ ดีมากเลยนะทุกคนคือเก่งมากๆนะคะ คะแนนมันเยอะมากเลยสำหรับเชอนะ แล้วก็ยิ่งปีที่แล้วเราก็ ทำนู่นทำนี่กันมาโดยตลอดเนอะ มาเรื่อยๆเลย ก็สุดยอดมากๆนะฮะ เดี๋ยวฮักคือ ฮักคือ เย้ เอาน้องแมวมาก็ได้ เป็นตัวแทน อยาก เย้ ทุกคนคิดถึงตัวนี้ไหม เย้ ถ้าเลือกเพลงได้จะเลือกอะไรคะ ตอนแรกก็ตามที่เห็นใน list ที่หนูลงไปนั่นแหละ น่าจะอยู่ใน list นั่นแหละค่ะ ยาฮ่า กอดให้กอดน้องแทน คิดซะว่าทุกคนเป็นน้องแล้วกันนะ <laughs> ใช่ ยังอยู่ในคอมเมนต์อยู่ระดับ2เนี่ย สุดยอดมากเลยนะคะ ทุกคน ทุกคนเก่งมากๆแล้วนะ ก็มาเพื่อบอกทุกคนแบบนี้แหละค่ะ <laughs> เราได้สบายใจว่าเชอโอเคจริงๆนะ เชอ happy ด้วยนะ ย่า ใครน้องเธออา ไม่มีก็ได้ค่ะ เป็นทุกคนเป็นแมวก็ได้ ถือว่าทุกคนกอดทุกคนอยู่แล้วกันนะ <laughs> อันนี้ใช้มุมที่ไลฟ์นะคะ ก็คือมุมที่ไลฟ์ตะกี้จริงๆก็คือปรับหน้าจอนอนก็ได้ อย่า <laughs> แต่ว่ามันไม่ปิดตาม เพราะฉะนั้นเป็นหน้าจอตั้งแล้วกัน เนอะ ใช่กัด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  ทานเรียบร้อยแล้วนะคะ ดูกลุ่มแมว ย่า ยังไงหลังจากนี้ก็ฝากผลงานด้วยละกันค่ะ ยังมีอีกหลายๆอย่างเลย แต่ว่าก็ติดช่วงนี้เนอะที่ทำให้ถูกเลื่อนไปหลายอันเลย นี่ก็เก่งมากเลยนะทุกคน อ๋อ แล้วก็ระหว่างที่ ไลฟ์กับทางส่วนกลางใช่ไหมคะ เราก็ <laughs> คือตั้งแต่แรกเราก็รู้สึกว่ามันเงียบไป มันแบบ มันไม่ใช่น่ะ แล้วเห็นน้องๆในกลุ่มก็คือเราก็มีกลุ่ม member นี่แหละที่คุยกันใช่ไหมก็บอกทุกคนมาเสียบอีกหูนึงไหมอะไรอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นตอนนั้นหนูก็เลย มี รวมกลุ่มกันอีกข้างหนึ่งที่คุยกันอยู่ แล้วก็ ไลฟ์กับส่วนกลางนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณที่แสดงความยินดีกันเข้ามา เชิญดีใจมากๆ แล้วก็แสดงความยินดีกับทุกๆคนด้วย ทุกคนเก่งมากนะคะ ยังไงปีนี้ก็ ยังมีผลงานอีกหลายอย่างให้ติดตามนะ <laughs> ยังไงก็ฝากด้วยละกันเนาะ คุยกันเยอะไหม คุยกันเยอะอยู่นะคะ ก็เรื่อยๆ แล้วก็ยังมีกันหลายคนมากๆ โอเค ใช่ อยู่ตำแหน่งไหนก็เหมือนที่ใครพูดบ้างนะ มีมิวนิกใช่ไหม มีใครอีกนะ ฟอนต์บ้าที่พูดว่าอยู่ตำแหน่งไหน แล้วก็จะทำให้ดีที่สุด แล้วก็เปล่งประทำให้ตรงนั้นเปล่งประกายมากที่สุดเท่าที่เราทำได้เนาะ งั้นจับมือเหรอ ได้เนโมกัมบาเน อันนี้ก็จะพยายามเต็มที่ต่อไปในจุดนี้นะคะ <laughs> ขอบคุณนะคะ แต่ก็อยู่ข้างหน้านะอันดับ2เยอะมากๆนะทุกคน โอเคไหม <laughs> เนอะสบายกว่าเดิมเยอะเนอะ สบายใจกว่าเดิม ต้องบอกว่าเดี๋ยวก็มีน่าจะมีวิดีโอเกี่ยวกับความรู้สึกก่อนประกาศอะไรไม่รู้เพราะว่าเขาให้ถ่ายส่งไปให้เหมือนกันแล้วก็น่าจะมีหนังสือออกมาอยู่แล้วนะคะ ไงเราติดตามกันนะคะずっと応援してるよ。ありがとうね。みんなも応援してます。 <laughs> เป็นกำลังใจให้ทุกคนเหมือนกันนะคะ เพราะเรื่องนี้ก็ ช่วงนี้ก็ลำบากกันทุกคนเลยเนาะ เย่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  สบายใจไง มีคนลงมา เอ้าก็ถ้าเกิดไปก็จะไม่มีคนไม่ว่าอะไรไงว่าเอ้ยวงก็อยู่ได้ว่าสิ่งที่ แน่นอนว่าไม่อยากให้ใครมาดูถูกวงเรา เนาะ It's okay ไม่ต้องขอโทษหนูกันนะคะ หนูต้องขอบคุณทุกคนมากก่อนนะคะ ทุกคนสุดยอดมากๆ ขอบคุณที่ สนับสนุนกันมาโดยตลอด จริงๆอ่ะ เชื่อเขียนไว้ แต่ก็พูดไปตามนั้นแหละนะ ส่วนใหญ่แล้วก็พอๆกัน <laughs> แต่ก็แปลกนะ เพราะว่าที่น้องๆหลายๆคนได้ว่าตัวเองมีเดจาวูใช่ไหมตัวเชอร์อะ สิ่งหนึ่งที่เกิดขึ้นก็คือ เชอไม่รู้ว่าอันดับที่2อะเป็นสีส้ม แล้วเชอก็แบบ เฮ้ย สีส้ม สีประจำตัวเชอเลย เฮ้ย ก็ <laughs> กลายเป็นได้อยู่สีส้มพอดีเลย ซึ่งโอเคมากนะ ทุกคน โอเคนะ โอเคนะฮะ Everyone did great นะคะ ใช่ แล้วก็ฝากถึงแฟนๆที่อยู่ต่างประเทศด้วยนะคะ International fans thank you so much for everything. If you support me or which way, any way that you support me, I'm okay with it. I'm very happy for that. 本当にみんなありがとうございます。ね。大丈夫ね、みんな。 <laughs> ขอบคุณที่อยู่ตรงนี้เช่นกันนะคะ ต้องบอกจริงๆว่า ก็คือพูดไปแล้วแหละว่าขอบคุณแฟนๆที่ยังสนับสนุนกันอยู่ อยู่ข้างกัน แล้วก็เป็นพลังที่ทำให้เชอ ได้ทำอะไรหลายๆอย่างนะคะ ต้องบอกจริงๆว่า ถ้าไม่มีพลังของแฟนคลับตั้งแต่แรกมาตั้งแต่ก่อนหน้านี้เชอก็คงไม่ได้โอกาสหลายๆอย่างที่เข้ามาเนาะ ก็ โอเคไหมก็โอเค โอเค ขอบคุณนะคะ เพราะฉะนั้นก็ขอบคุณจริงๆที่ยังอยู่ด้วยกันมาโดยตลอดและครั้งนี้ก็สุดยอดมากๆเลยฮะ จริงๆนะ แล้วก็ไปไหนไปกันมาด้วยตลอดเลยขอบคุณมากเลย ใครที่ จริงๆจะมีเรื่องที่เขียนว่ารู้ว่ามีเรื่องที่เกิดขึ้นแล้วทำให้หลายๆคนท้อใจไม่ว่าจะทางตรงทางอ้อมเรื่อง ไม่เป็นเรื่องบ้างเรื่องไม่จริงบ้างอะไรเงี้ยทำให้ทุกคนท้อแท้เหนื่อยกับการที่จะต้องตามพวกเราอะไรเงี้ย ก็แต่ก็ยังคงอยู่ด้วยกันอะไรเงี้ยก็ขอบคุณมากๆที่ยัง อยู่ตรงนี้เราส่วนตัว member ตัวเชอเนี่ย เราก็ ยังอยู่ตรงเนี้ย <laughs> เราก็ได้ทำหน้าที่ของเราต่อไป อาริกาโตเนะ สุดเตอร์ค่ะ ขอบคุณนะคะ เรา ก็เป็นความ ดีใจกับวงนะที่ทุกคนคะแนนสูงมากๆเลย แล้วก็เห็นด้วยว่าคะแนนก็ ถ้าดูทั้งหมดแล้วค่อนข้างโดยเฉลี่ยคือลดลงเนาะแต่ก็เป็นเรื่องที่เข้าใจได้กันนะคะ จะได้ทำหน้าที่ของฉันต่อ แน่นอน อย่างดี นะคะ พยายามเข้า ก็อย่างที่บอกไปนะตอนที่เป็นกำลังใจทุกคนว่าตราบใดที่เรายังหายใจอยู่ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนและหวังว่าทุกคนจะฮึดสู้ได้ทุกครั้งที่ หมดกำลังใจ <laughs> เพราะถ้าฮึดสู้ขึ้นมาไม่ได้ก็จะน้อยไปเรื่อยๆแต่ก็ นั่นแหละอยากให้ทุกคนฮึดได้นะคะ เพราะนี่ก็ฮึดมาหลายรอบเหมือนกัน <laughs> ต้องบอกจริงๆว่าที่มันยังฮึบๆขึ้นมาได้เนี่ยก็ไม่ว่าจะ นอกจากครอบครัวตัวเองแล้วจาก ข้างใน member กันเองแล้วที่ enjoy กันมากขึ้นรู้สึกดีกับสิ่งที่ทำแล้วก็เก่งกันมากขึ้นแข็งแกร่งกันมากขึ้น ก็เป็นแฟนๆนี่แหละที่ทำให้เชอรู้สึกว่ายังอยู่ได้ ฉันยังอยู่ได้ฉันอยากอยู่ต่ออะไรอย่างเงี้ยเพราะกลุ่มตรงนี้ไม่ว่าจะเจอ เรื่องที่มัน <sighs> อย่างเงี้ยเข้าใจใช่ไหม น้องไม่ได้บีบแล้วแค่จับน้องไว้นะ สู้ๆนะคะ ใช่ก็ต้องบอกตามตรงจริงๆว่าที่มันยังอยู่ได้อย่างที่หลายๆคนพูดนะที่ยังอยู่ได้ตรงนี้ไม่ว่าเจอเรื่อง คือมันเจอเรื่องที่มันไม่อยากอยู่แล้วจริงๆก็มีเยอะเหมือนกันแต่ว่าที่ยังไปต่อ ยังฮึบได้เนี่ยก็เพราะกลุ่มที่สนับสนุนกันจริงๆเนาะ No ครั้งนี้น่ารักมากนะคะขอบคุณมากๆจริงๆนะ โอเคไหม ทุกคนโอเคเนาะ ใช่ อะไรนะ นี่จังเหรอ ก็จริงๆก็เป็นกำลังใจให้หลายๆคนแล้วก็ ตกใจกำดัดหลายๆคนเหมือนกันแล้วก็ พยายามกันต่อไปแหละเนาะ ก็ขอบคุณมากๆที่ เลือกเชิญในครั้งนี้นะคะ เชอไม่ได้อยู่เพื่อใครจริงๆก็คือการทำงานตรงนี้มันก็คือ เพื่อตัวเชอเองด้วยแต่ว่ามันก็มีอีกหลายเส้นทางที่เราเลือกไปได้ไงแต่ว่า มันก็ที่ยังเลือกตรงนี้ต่อได้ก็เพราะทุกคนอะไรอย่างเงี้ยมันมีหลายๆเหตุเนาะปัจจัยของเราแต่ละคน เกินคาดมากๆใช่ใช่ใช่ อยากไปงานจับมือเหมือนกันเราจะได้พูดคุยกันเนาะ เฮงชิคือแต่ว่าก็บอกจริงๆว่ายังคงประชุมกันเรื่อยๆกับทางผู้ใหญ่ว่ามีไอเดียอะไรที่น่าจะทำได้ก็พยายามเสนอเข้าไปอยู่แต่ว่าเราก็ต้องใช้เวลานิดนึงในการ ลองที่จะพัฒนาเรื่องราวเหล่านี้ขึ้นมานะคะไม่ว่าจะเป็นตัวเทคโนโลยีเองหรือ อะไรก็ตามนะคะ ก็ไม่ได้ ทุกคนไม่ได้นิ่งอยู่เฉยๆนะว่าอัปเดตกันอย่างเดียวอะไรอย่างเงี้ยก็พยายามที่จะหาอะไรแต่ว่าเราไม่ได้เตรียมไว้ก่อนเราไม่ได้รู้ว่ามันจะเกิดอะไรแบบนี้ขึ้นเร็วอะไรอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นก็กำลังปรับตัวกันนะฮะ แล้วก็ตอนนี้ enjoy กับการดูคอนเสิร์ตมากค่ะ <laughs> วันนั้นก็ดูเคยะไปใช่ไหมแล้วก็ดูวันโอเคล็อกใช่ไหมคะแล้วก็คือเขาคือแรงบันดาลใจเขาคือดนตรีเขาคือความสนุกสดใสอันหนึ่งเนาะแต่ก็อย่างที่พูดไปจริงๆว่าเราก็ยังอยู่ตรงนี้ เพราะว่าก็ชอบ48 <laughs> นะ ขอบคุณค่ะแล้วก็หวังว่าทุกคนจะสนับสนุนกันไปยาวๆนะเพราะเป็นแรงกำลังใจสำคัญจริงๆ ก็จะพยายามอัปเดตลงเรื่อยๆนะคะแล้วก็ทำกับข้าวอะไรก็จะมาแชร์ให้ทุกคน ดูเนาะ <laughs> แล้วก็จะพยายามทำผลงานต่างๆออกมา ให้ดีที่สุดนะคะ เฮ้ยวันนั้นน้ำใสแนะนำโอเปร่าเอ้ยใช่ป่าวะไม่ใช่ออเคสตรามาให้ดูด้วย ซึ่งยังไม่ได้เข้าไปดูเลย <laughs> เพราะมันได้ฟรีเดือนนึงแล้วก็มันหมดไปยังนะ น่าจะยังไม่หมดแหละ มันคือแอปอะไรนะ อยู่ไหนแล้วอะ เอ๊ะ งั้นโหลดมาแล้วนี่นะ เป็นคอนเสิร์ตออเคสตรา อ้าวชื่อหายไปไหนเนี่ย อ๋อนี่ไงใช่ใช่เจอแล้ว เป็นออเคสตราที่มีหลายๆวงแล้วเขาเป็นแอปที่ฟังออเคสตรา pure ๆต้องขอบคุณน้ำใสนะคะที่ส่งมาให้ แล้วก็รีบแบบพี่โชว์อันนี้มันดีมากพี่ต้องไปเปิดพี่ต้องสมัครอะไรอย่างเงี้ย <laughs> ขอบคุณจริงๆซึ่งปัจจุบันเจอก็นี่แหละค่ะฟังเพลงเล่นเกม ดูนู่นดูนี่ enjoy หวังว่าทุกคนจะ enjoy กับการอยู่บ้านเช่นกันนะคะหวังว่านะคะ ถ้า enjoy ไม่ได้หรือมีหลายๆอย่างที่เกิดขึ้นก็เป็นกำลังใจให้เด้อ จนใส่ป้ายยาใช่ฮะ โอเค โอเคนะทุกคน สบายใจนะ โอเคนะ เชื่อโอเคนะ แฮปปี้นะ ขอให้มีความสุขกันนะคะ มัวมัวมัว ผมยาวแล้วใช่สิก็บอกแล้วว่าผมหนูยาวเร็ว ถ่อ ตอนเจอกันอีกทีก็คือเป็นอีกทรงหนึ่งไปแล้วนะหนูว่า ไลฟ์นานๆนะหนูไม่มีเรื่องคุยนะ เช่นกันนะคะอย่าลืมทานข้าวกันนะ กินข้าวกันด้วยนะจ๊ะ แล้วก็พักผ่อนเนอะเหนื่อยกันมาเยอะแล้ว เดี๋ยวลงเอ๊ะหนูลงไปยังนะ การแต่งหน้า ของวันนี้จริงๆคือถ่ายไว้ตั้งแต่วันที่ใส่เสื้อสงกรานต์แหละ อะไรนะยาวๆเนี่ย <laughs> ถ่ายไว้แล้วว่าแต่งหน้าอย่างนี้พยายามให้เหมือนเดิมแต่ว่า รอบนั้นน่ะมีความต่างตรงที่ shimmer เยอะกว่ารอบนี้พอได้ลองกับกล้องตอนนั้นก็คือเราก็ถ่ายรูปเล่นอะไรเงี้ยถ่ายวิดีโอส่งทำงานใช่ไหมคะหน้ามันไปหน่อยรอบนี้ก็หนูว่ารอบนี้ไม่มันนะแต่ก็คือจะมีความแบบชุ่มฉ่ำวาวๆอยู่ <laughs> ขอให้ปีนี้เป็นปีที่ดีของทุกคนเช่นกันนะคะ ลาบุย เล่นรูนให้จบด้วย <laughs> เชื่อสารภาพว่าเชื่อติด dungeon อยู่อะ เชื่อเล่นรูนแฟกซี่อยู่ใช่ไหม แล้วก็เชื่อไปต่อไม่ได้อะ เชื่อติด dungeon อยู่อะเชื่อหาทางผ่าน dungeon นี้ไม่ได้อะ กำลังจะต้องไปหาข้อมูลอยู่ว่ามันผ่านยังไง <laughs> Floating Island Floating Empire Floating Empire ดิไม่ใช่อะไร โอเคนะคะ ขอให้ทุกคน enjoy นะ แต่ลุ้นสนุกมากเลยเนาะปีนี้ ดูแลตัวเองเช่นกันนะคะ ฉันไม่เหนื่อยเลยเพราะอยู่บ้าน เหนื่อยตรงลุ้นตอนที่แบบจะถึงไหนแล้วนะใจเต้นตุ่มๆต่ำๆเหมือนกันนะคะ แนวหล่อๆนะคะ มีคนบอกแต่งหน้าแนวหล่อๆคือมี reference อยู่ในใจแล้วแหละเพิ่งไปหามา แล้วก็จะมา ลองบอกทุกคนดูว่าแต่งยังไงที่จะดูเป็นลุค หล่อๆขึ้นนะคะ แต่จริงๆบางทีเชอก็แต่งลุคแบบเนี้ยแต่ว่า ด้วย inner หรืออะไรก็ตามบางทีก็อ่ะทำไมดูดีดูเป็นแบบไม่ใช่ดูดีเขาเรียกว่า ดูแมนเฉยอะไรอย่างเงี้ย <laughs> ยาซูมิ พักผ่อนกันนะคะวันนี้ขอบคุณมากเลยนะ เจอกันใหม่ ครั้งหน้า บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากๆนะ จริงๆนะ Love you everyone ฮาฮูฮาฮู บ๊ายบาย See you. Good night.